กดช่องได้เลย
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับช่อง
เย้
Golf TV ก็บอกวันนี้จะมาเล่นในเว็บที่มีชื่อว่า Gartic Phone ครับผม อันนี้ take สองนะ take แรกไม่ผ่านเพราะเพิ่งมา
วันนี้มา4ถาม5นะครับ
<laughs> ก็
ไอ้มาสี่คนอย่าถามห้าคนนะ
วันนี้จะมาอยู่กับมาอันนี้มาอะร่วมมาหลายคลิปประมาณ 2-3 คลิปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่จะเป็นคลิปที่สี่แล้วมั้ง เอ๊ะมันเกินสี่แล้วไหมอ่ะ
คลิปนี้คลิปที่4แล้ว
ใช่มันจะประมาณสี่ห้านี่แหละ
ก็แล้ววันนี้ มาธรรมดาลงมาจำเพราะวันนี้มามีคนมีทีมงานมาสองครับว่า นะครับผมแนะนำตัวได้เลย
โอ้ยเจ็บแขนมากเลย
เงียบ โอเคคนแรกชื่อกายสอนแล้วอีกคนชื่อพี่เฟรมนะเงียบกริบเลยเขาจะน่าจะเงียบกริบเวลาปกติแล้ว
โอ้ยอย่า ไม่มันไม่มันปกติมันก็เงียบเลยนี่ยิ่งอยู่โรงพยาบาลมันก็ยิ่งเงียบอยู่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Golf TV จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะวันนี้มีคนไม่มาคือไอ้แจ็คกี้นะเพราะว่าช่วงนี้ติดเกมแล้วก็ไปยึดสาวคอนเวนต์
มันคือสาว ดีครับทุกคนทุกคนมาดีๆครับ
อ๋ออันนี้เอาจริงนะอันนี้เขาติดภารกิจจริงไม่ได้ติดสาวคอนเวนต์แล้ว ครับผมแล้วเริ่มเลย
ตอนนี้เราต้องเป็นคนตรงๆนะคะสถานที่ที่จะกินดี
รอบนี้จะเล่นในโหมดของเลียนแบบนะต้องต่อคำมะนาวบอกเลยว่าถอดสมองและน้อมรับจินตนาการให้ดี
ดัง แล้วถ้าเกิดไม่มีสมองไม่มีจินตนาการไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ก็ทำไปเลย
อ้าวชิบหายแล้วกู
โอ้โห
แล้วให้วาดอะไรอ่ะ
สิ่งที่ว่ากับสิ่งที่ระบาย
ให้วาดอะไรอ่ะ
ผมจะวาดรูปอะไรดีวะ
กูจะว่า
แล้วกูจะวาดรูปอะไรดีวะ
แบบของที่ส่งให้สุดที่รักกูก่อน
วาดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ให้กูวาดอะไร
บอกได้คำเดียวเลยว่า
เออไม่รู้อ่ะ
สิ่งที่ว่าสุด
ช่วยบอกกูก่อน
เรียบร้อยเสร็จ คนแรกเลย เร็วไหมล่ะ
เก็บมัน
รอดูว่าคืออะไรรอดู
ขอ ไอ้เหี้ย
ก็ลากมืออ่ะมันจะว่าให้เอง ลองลากมือดิ
เอาผมมาทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้เก่งด้านวาดรูปนะครับ
เหมือนกันเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่เก่งเรื่องวาดรูป
ผมเก่งด้านด่าคนนะผมไม่เก่งด้านวาดรูป ผมเก่งด้านชอบต่อยนะครับผมไม่ได้เก่งด้านวาดรูปผมเก่งด้าน
น่าจะครั้งแรกของแต่ละคนมั้งก็เลยไม่คุ้นชินกับเว็บนี้เท่าไหร่ใช่ไหม
การเรื่องให้แฟนปวดหัวจนเข้าโรงพยาบาล ผมถนัดในเรื่องการสร้างเรื่องให้แฟนปวดหัวจนเข้าโรงพยาบาล
มาแล้วว่ะเริ่มเสร็จกันแล้วว่ะ เริ่มเสร็จกันแล้ว
ไห
เริ่มเสร็จกันแล้วอ่ะ
กู ว่าง่ายๆก่อนแล้วกันเพราะว่าอย่างเอออะ
เสร็จแล้วสามรอดูชะตากรรมของแต่ละคนว่าเขาจะวาดอะไร
อย่างเอออะกูว่าไม่
เอ้ยของหนูง่าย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 
ครั้งแรกของสามคนด้วย
เพราะว่า วาดไม่เป็น
ทีนี้ก็แบบปั่นปั่นป่วนแน่นอน
วาด
บอกได้คำเดียว
วาดได้แต่คนเพราะว่าอย่างอื่น
เอาง่ายนะ
ของหนูง่ายๆเลย
บางคนอ่ะไอ้ส่วนมากจะได้ครั้งแรกดีเราอ่ะที่คนเดียวที่เล่นมาบ่อยแล้ว ที่ได้ชำนาญ
วาดคน
ร้อยคนของนี้เสร็จกันแล้วนะสามคน ตอนนี้โหมดแรกเลย รอบที่หนึ่งเอง จะเป็นของเลียนแบบก็คือต้องเลียนแบบสิ่งของนั้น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  นี่ใครเสร็จ
แล้วดูคนดิ
ตอนเนี้ยใครที่ว่าเสร็จแล้วบ้าง
เสร็จแล้ว
แล้วดูคนดิ
อันนี้ของมาไม่เน่าเลย มันคนจริงปะ
ดูคนดิ
เหลือคนเดียว นี่
ใช่
คืออะไร นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ คนใช่ไหมนี่คนจริง
แล้วก็วาดขึ้นมาอีกรอบนึงใช่ปะ
นี่คือคนจริงๆใช่ไหม
เออใช่ เพราะว่า ไม่เคยวาดไง อันนี้อะไรดีวะ
อืม
แล้วก็ให้วาดซ้ำใช่ปะ
ใช่เป็นของเลียนแบบ
ใช่ปะใช่ปะ
เสร็จละของเราเสร็จแล้วรวดเร็วทันใจ คนอื่นวาดเล็กเกินเราวาดใหญ่ว่าเราวาดใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
งานแรกที่เรา
เหี้ย
ไอ้น้องไปจ้า
หมด หมดเวลาแล้ว กิ้งกองกิ้งกอง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเย้
เฮ้ยกูว่าดิอ่ะอ่ะ
นี่ว่า
ให้กูว่าอะไรอีกเนี่ย
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยม
เอากูได้ของพี่กายชิบหายแล้ว
สี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยมคืออะไรเขียวแป้นเลย
แล้วกูได้ของพี่กายด้วยชิบหายเอ้ยมีเวลาครึ่งเดียวด้วยนะพี่กาย
ไม่รู้ไม่รู้
พี่กายพี่ว่าอะไรเนี่ยง่ายๆแล้วกันวะ
ไม่รู้ ได้หมดอ่ะ
อ่ะชัดแจ๋วไว้แล้วมึง ชัดเลย นี่คืออะไร
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ของใครวะทีนี้
มันไม่เร็วซะด้วยวีชิบหาย
คนสองรอบเลยนะ ถอดสมองน้องนอกจินต้นาการ
โอ ย
ไม่เอา
อืม
ให้กูวาดเหี้ยอะไรนี่
จบรวดเร็วเวลามึงรวดเร็วเลยกู
เรียบร้อย
คนแรกเลยกูส่งให้แฟนกูเลยส่งให้แฟนกู
เดี๋ยวมาก ของผม
เย้ ผมเป็นสีแดง
เฮ้ยมันคืออ้าว
บ้าหัวใจ
ใจดำ
ไอ้ของผมอยู่นี่ของผมสีดำ
ใจดำนี่ว่าใจดำนี่ว่า
ไม่ได้ใจดำแต่ชอบสีดำ
เอ๊ะ
ใจสีดำไงใจดำก็เลยสีดำ เยด
เอาว่ะเย็ดโด เอาว่ะเย็ดโด
โด
ฮะ อ๋อไอ้นี่หัวใจเป็นกัน แต่สิ่งที่ใครว่าอ่ะ
ว่าอะไรนะ
<laughs> กูว่า มาเสียบเลยกันก่อน
ตัดต้นไม้
กูเลยจัดให้
แล้วกูได้
ต้นไม้
อะไรของผมมา
ฮะ
ไม่
พี่แกนี่คือแบบสุดจุดสดรอบจริงๆว่าสิ่งที่ไม่เหมือนอะแล้วได้สื่อถูก
นะกูที่เราได้
ฮะฉันเอาไข่มุก
โอเคกูรู้แล้ว
ไข่มุกวะซาน
นั่นไงกูว่าไปเขาเรียกมาเขา
นี่แหละกูว่าไอ้เจ้นี่แล้วกูว่ากูเปลี่ยนแปลงร่างใหม่
ไม่รู้ว่า
กูเปลี่ยนแปลงร่างใหม่
แล้วสิ่งที่กูวาด จินตนาการมันคือจินตนาการอยู่เนาะมันคือจินตนาการโอ้
กูเปลี่ยนแปลงร่างใหม่
มันคือจินตนาการชั้นเลิศ
แล้วกูได้ของอีเน่าแล้วกูไม่ดู
มันคือจินตนาการชั้นเลิศ
ไม่เจ็บคอโอ้ย
เอางี้เราไปบทปกติไหมเดี๋ยวเจอกันที่บทปกตินะครับรอบที่สอง
แก่
บอกเลยว่าแค่รอบแรกก็ไปประสาทแล้ว
ไม่แล้วคือด้วยความที่ว่ามีเวลาจำนวนจำกัดไงแล้วแบบ เราต้องทำให้ทันอ่ะ
แล้วสิ่งที่คนว่าแต่ละคนคือแบบ ถอดสมองนอนแล้วจินตนาการ <laughs> จริงๆ
จริง
ไม่ก็ต้องแบบด้วยความที่ว่ามันก็มีเวลาจำนวนจำกัดอ่ะแล้วเราต้องจำไม่ได้แล้วเราจะไม่ทันแล้วแบบมาเฮียอะไรก่อนวะ
ฉลาดความฉลาดไงความฉลาดเป็นเลิศแต่ไม่เราฉลาดนะฉลาดน้อย
นะ
กูทำอะไรอีกอะ
ให้เขียนประโยชน์โอเค โอเคจัดไป
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เออ
แน่อันนี้แบบ
งง
ปกติ
ไม่ทำอะไรอ่ะอธิบายหน่อยดิไม่เข้าใจ
ดีวะ เออ
ก็คือให้เขียนก่อนให้เขียนคำก่อนแล้วค่อยวาด คือเอาง่ายนะโหมดนี้นะก็คือให้เขียนคำก่อนเสร็จปุ๊บนะก็คือจะให้แต่ละคนน่ะไปวาดก็คือเอาง่ายเอาคำที่เราตั้งมา
เออรู้ละ
ดูที่ใครจะได้วาดคำนั้นไป
หาได้ไงไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้เหี้ย
ได้
ก็ได้เดทด้วย โคตรฮาอะไรโคตรฮาคำนี้โคตรปั่นประสาทอะ
ชิปชิป
ฮะ
ไอ้
โอ้ยได้
เหี้ย ดูละ
แล้วมันก็จะมีคำขึ้นไม้ด้านบนเหรอหรือยังไงอ่ะ
เฮ้ยของเราสบายนะของเราสบายสบายมากจิ๊บจิ๊บ <laughs> รสช็อก
วิของแต่ละคนนั่นเลยอ่ะ
จิบจิบ
จะรสช็อกโกแลตหรือว่ารสสตรอเบอรี่ดีเอาช็อกโกแลตดีกว่า
กูไม่
เราด้วยความที่ว่าตีกับคนอื่นบ่อยก็จะว่าเครื่องมือช่างเป็นนิดหน่อย
เสร็จแล้ว ไอติมแมกนัม <laughs> ไอแมกนัมกูเสร็จแล้ว
ไอ้เรียน
บอกได้อาแต่ละคนอย่าบอกเลยนะใครได้คำไหนบ้าง
ได้คำว่าพี่
พี่
ช่าง
อีกคน <laughs>
ไอ้อะไรมาวะ
ได้คำ ใครได้จากคำอะไรจากเราใครได้คำอะไรจากเรา
ของพี่ได้อะไรมา
ไอติมแท่ง
ไอเดียนได้ของหนู
แล้วใครบอกเลยได้ว่ากูเขียนอะไรลงไปเลยไหมแล้วใครได้ เดี๋ยวรู้ได้เลย
พี่เขียนอะไรมา
อีกกี้
สาวคอนเวน
เนี่ยคือ
นี่คืออะไร
ผ่านไง
นี่คืออะไร
ไอติม
พี่หนูทำอะไรอ่ะ มนุษย์รถอะไรอ่ะ
ไอติมเหรอ หน้าเลีย
มันคืออะไร
หมายถึงเลียไอติม
มันคืออะไรมันคืออะไร
ติม
อุ้ยของผม หรือเปล่าวะไม่ใช่ ไม่ใช่ของพี่มี
จินตนาการชั้นเลิศครับจินตนาการชั้นเลิศ
อ่าของเราเขียนไปตัวแล้ววะ
สาวคอนเวนต์
แต่ของเป็นรสชาติใครได้วะ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวใครเขียนว่ามนุษย์วะ
ผม
นี่มนุษย์เขาเขียนอย่างนี้ มนุษย์บ้านไหนเขาเขียนอย่างนี้
ลืม
เดี๋ยวนะสอนลูกศิษย์เราสะกดไม่ใช่เหรออันนี้มนุษย์หรือเปล่า มนุษย์บ้านไหนเขาเขียนอย่างนี้วะ
ลืมผมลืมผมขอโทษ ผมลืมผมขอโทษ
จอร์ดเล็กเลย
ผมไม่รู้
ไม่เป็นไรความ จินตนาการชั้นเลิศรู้จักเปล่า
หัวใจขาดของใครอ่ะ หัวใจขาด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 หัวใจยังไงวะ
รู้จัก รู้จักจินตนาการชั้นเลิศเปล่า
ไม่รู้จักรู้จักแต่คำว่ารักแฟนคนเดียว
อี
เย่โต
หวานเจี๊ยบ คนดูจะไม่มีความรักแหละ
เหมือนว่าไม่ได้มาเลยตอนเนี้ย
ไม่ใช่แฟนดิ อีกหนึ่งปีข้างหน้าก็จะเป็น
เย่โต
โอเค
ไปแล้วเย่โต
โอ้อันนี้สีไม่ ไม่ใช่คุณแฟนสิคุณสามีที่ในอนาคต
เย่สามี
เยโด
ไม่ นี่เรียกว่าผัวเลยก็ได้อะ
เดี๋ยวสวยนะ เออใช่ผัวในอนาคตหนูเองแหละคนนั้นอ่ะ ใครหัวเราะเหมือนรถติดวะ
ไปแล้ว
เสร็จแล้วของ แล้ว บอกเลยว่า
เอาอีกแล้วใครพาหัวเราะลึกอีกแล้วล่ะ
น้อมรับจินตนาการของแต่ละคนว่าได้เลยอยากให้ของแต่ละคนไหมว่าจะเป็นยังไง
อะไรนะ
ของเราเลยพิมพ์เลย
รถไงรถไงรถไง
เออใจขาด
รถไง
คือรถที่ไอ้นี่ใช่ไหม รถที่ เอาง่ายๆนะรถที่จะไปหาดสากคนเวที่พัทยาใช่ไหม
อีกใช่ใช่
และไอ้คนมาไงว่าหัวใจขาด เอ้ยได้ง่ายได้ง่ายแล้วว่าสบายสบายเลยไอติมแมกนัมกู
แม่งนำเข้ามาว่าจ้าน
ก็ไอติมนี้วางเปล่าวางเปล่า เขาให้ว่าไอติมแห้งมึงเอาไอติมโคนทำไมเนี่ย
ผมร้อนเหลือเกิน และสิ่งที่กูได้คือ
ไอ้ยี่สิบ
นี่กูตอบน้องชายเห็นไหมน้องชาย
เนี่ย
ถ้าเรามาแบบคำอื่นอะอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกน้องชายคืออะไรเราคิดลึก
อะไรวะ
น้อมรับจินตนาการ
ว่าอะไรเนี่ย
ฟรีเสด็จโอเดเพื่อนเอยอ่ะอ้าว ฮะ คนตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และสิ่งที่กูได้
นี่เดี๋ยวมาโน้ยเขียนอย่างนี้เหรอ
ทำไม ทำไม ทำไมแขนยาวจังวะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ทำไมแขนยาวจังอ่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วน้อมรับจินตนาการที่แท้ทรู
ทำไมแขนยาวจังอ่ะ
เอารอบสุดท้ายแล้วกันนะก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวรอบสุดท้ายปิดฉากเลยบ้าจะได้รู้ว่าสามัคคีคือ
ที่เรา
แล้วมาเพื่อนเพื่อนมางงด้วย
สามัคคีคือพลังมั้ง
พังพัง
ฮะ
แต่ไป
บอกได้คำเดียวเลยว่าคำสบายๆของเราบอกเลยคำว่าง่ายมาก
เจ็บคอ
โดยรวมแล้ว
ตัวตลก ตัวตลกหน้าห้องกำลังเต้นคืออะไรอ่ะพี่ก๊อฟ
บอกเลยง่ายมาก
เออไม่ออกเลย
พี่ก๊อฟคืออะไรตัวตลกบ้าห้องกำลังเต้น
ง่าย
ไอ้เหี้ยแล้วเป็นถึงกูกดไม่ได้เว้ยเนย
เอาคนที่ไม่มาก่อนเอาคนที่ไม่มา
เร็วเร็วเร็วมันคืออะไรมันคืออะไรตัวตลกน้องบ้าข้างกำลังเต้น
มาตั้งชื่อบอกเลยนะว่าง่ายมาก
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
น้องให้กัน
มันคือเหี้ยอะไร
ได้เลย
บอกแล้ว
พูดได้คำเดียวน้องแหละ
พอสมองน้อมรับจินตนาการ
กูได้อะไรมาอีกอะ สวนสัตว์แจ็คกี้ใหญ่
กูรู้
สวนสัตว์แจ็คกี้ใช่ไหมอย่างแรกเลย
เออใช่
ยีราฟ
ขอโทษแฟนคลับที่จะบูลลี่คนอื่นนะจริงๆไม่ใช่ เรายอมรับว่าอยากให้แจ็คเขาทำงานที่สวนสัตว์อยากให้ก็แบบเขาพูดว่าเขาว่าสัตว์สัตว์สัตว์บ่อยไงเออก็อยากทำสวนสัตว์แต่ก็มา
เออใช่
จะหาสถานทำให้เออ ก็แบบ สวนสัตว์แถวไหนมีสปอนเซอร์ให้นะ ให้เจทำงานได้เลยให้เจทำงานได้เลย
กูมาไม่กู
เอาฮิปโปดีกว่าเว้ยหรือว่าอะไรดีวะ
อะไรก็ได้
อ้าวไม่ก็
สวนสัตว์สวนสัตว์
พี่ก๊อฟ
อืม
พี่แจ๊คบอกจะเป็นตัวอะไรดีเหี้ยหรืออะไรดี
เอาตัวอะไรก็ได้
เอาตัวอะไรก็ได้
กูมาแล้วมันหายอยู่
อืม
อ่ะนี่ อ้าวไปต้อง
แล้วยังไง กูเสร็จคนแรกเนี่ยเสร็จคนแรกอยู่เนี่ย
บอกเลยว่าคนที่เราว่าเหมือนคนไหมวะ
ไม่รู้อะตอนเนี้ย
สิ่งที่ว่าโคตรหาแน่ๆบอกได้คำเดียวฮ่าฮ่า ฮ่า
ได้แล้วเสร็จแล้วด้วย
ฮ่า
หรือเปล่าวะ
ไปไป
บอกได้คำเดียวเลยว่าสิ่งที่มันประสาท
ไม่ออกอะไรดี ไอติมเนี่ยกัน
บอกเลยว่าโหนาแน่นอนของหนู
เหมาะ
ตัวตลกอะไรสักอย่าง
บอกเลยฮาแน่นอน
โอ้โห
ไปได้เลย
เอ้ามีคนเสร็จอยู่สามคนเองเหรอ
ก็ไปตู้เย็น
ไม่รู้อะไรนึกไม่
ไปหาไม่ยังปุ๊บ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 
ออก
บอกเลยนะเราจะตอบแบบโคตรสุดยอดมาก อินนกอินทรี
อ่า
นกอินทรี
เราไปกด ไป
ง่ายมากเลยไม่รู้ได้ของใครมากู
สิง
เรื่องนั้นก็
สิ่งที่ได้มากับสิ่งที่ตอบคนละเรื่องเลยนะ
เอาอีกแล้ว
อยู่ยังไงอีกล่ะ กูว่ากูได้ของพี่
ฝรั่ง
กูได้ของพี่ก๊อฟมาแน่นอนเลยมาเมเนส
รู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
แน่นอนเลยเพราะมันเพิ่งพูดไปว่าต้องยิบ
เออใช่
ถอดสมอง
เร็วๆพี่ให้หนูว่าไงพี่ได้พี่ให้หนูว่าใช่ไหมโอเคเลยพี่
ถอดสมองน้องมันจินตนาการ
รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนะ
ไม่แล้วนะ ปั๊บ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 
เมื่อกูไม่เก่งด้านการวาดรูปแล้วกูต้องมาวาดรูปอะไรแบบนี้
เออเหมือนกันไม่เก่งเหมือนกันแหละ
ครั้งแรกของแต่ละคนนะ เสพเคยน้องแบบไหนวะ
แต่ละ
คำสิ่งที่ว่า
แบบนั้นแบบปั๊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 บ
ได้อะไรอ่ะ
บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะถอดสมองน้อมรับจินตนาการ
ของไม่ไกลคืออะไรอ่ะ
ไอติมแท่งใหญ่
โอ้ไอติมที่ของใครวะ
เอางี้อย่าเปิดเสียงภาคเลยจะได้ฟังว่าคนใครคน มา เปิดเลยนะ
ไปเลย
ตอนนี้มีคน
สวนสัตว์เจ๊กกี้สวนสัตว์เจ๊กกี้
ลงทุนจัดอะลงทุนจัดอะไมมิน
หนูไป จ้ะ
มันคืออะไรเออเออมันคืออะไรเออเออ
อีดาว เดี๋ยวเมื่อบอกมึงให้กูว่ามัน
ตัวตลกไร้สติตัวตลกไร้สติ น้อง
น้อง สิ่งที่วาด
ไอ้เหี้ยตลกแล้วแบบนี้
กูตบมือให้เลย
รักเดียว
เชดโด
เดียวเย่
เชดโด
เย่ได้
กูว่าละกูว่าละ
แล้วแต่ละอย่างคือโอ้เลย
ไมเม็ดเน็ต
มันเป็นที่กูได้นะ
อ่า
อ๋อรักมาเมกเนตอ๋อรักมาเมกเนตอ๋อโอเครักมาเมกเนต
น้อง น้อง
อ๋อ
เราจินตนาการ
ที่กูแบบที่มันต้องทำเหมือนคู่หูเหมือนกัน
ช้าง
ข้อฟ้า พระพิฆเนศ
กูตบมือให้เลยกับแต่ละคนกูตบมือให้เลยจริง
ถอดรู้จักเปล่าถอดสมองน้อมรับจินตนาการ
ของพี่อะ ของพี่อะ
ๆไป
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Golf TV จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าใครถ้าอยากให้มี part ที่2กดไลค์คนละ2ไลค์นะขอละ มีสักไลค์ก็ยังดี
บ๊ายบาย
น้อยเกิน
ถ้ามี2ไลค์จะทำแน่นะฮะ EP 2บอกเลยนะ หากากหากาก ลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุกรู เป็นฮีอะไร บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ